ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ค่ะ เราจะยังเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเหมือนเดิมนะคะให้นักเรียนค่ะเปิดหน้า232ค่ะเตรียมปากกาขึ้นมาด้วยนะคะครูจะพาทำนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีคิดค่ะเริ่มที่ข้อ1นะคะในการว่ายน้ำ100 เมตรบอสใช้เวลา1นาที48วินาทีนิกใช้เวลา118วินาทีใครว่ายน้ำเร็วกว่า วิธีคิดใช่ไหมคะควรจะเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาทีเลยนะคะเพื่อความง่ายในการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มที่ วิธีคิดนะคะนักเรียนเขียนตามเลยนะคะเปลี่ยนนาทีให้เป็นวินาทีค่ะเนื่องจาก1นาทีเท่ากับ60วินาทีแสดงว่า1นาที48วินาทีคิดเป็นเท่าไหร่คะ คิดเป็น1นาทีเท่ากับกี่วินาทีคะ60วินาทีใช่ไหมคะบวกกับ48วินาทีค่ะจะได้เท่าไหร่คะได้108วินาทีค่ะซึ่ง108วินาทีก็น้อยกว่าอะไรคะน้อยกว่า118วินาทีใช่ไหมคะแสดงว่า1นาที48วินาที น้อยกว่า118วินาทีค่ะดังนั้นเราตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าบอสว่ายน้ำเร็วกว่านิกค่ะหรือเราอาจจะเปรียบเทียบโดยเปลี่ยนวินาทีเป็นนาทีก็ได้นะคะแต่ส่วนมากถ้าเราแปลงหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อยเราจะใช้วิธีคูณมันจะง่ายกว่าวิธีหารใช่ไหมคะนักเรียนตอบของเราก็คือบอสว่ายน้ำเร็วกว่าค่ะ ต่อไปข้อ2ค่ะแหวนและออนไปทำงานที่ประเทศสิงคโปร์โดยแหวนทำงานเป็นเวลา1เดือน3วัน ส่วนออนทำงานเป็นเวลา4สัปดาห์5วันใครทำงานเป็นเวลานานกว่ากันค่ะ เรามาดูวิธีคิดนะคะแหวนทำงานเป็นเวลา1เดือน3วันเราก็มาเปลี่ยนเดือนให้เป็นอะไรคะเป็นวันใช่ไหมคะเนื่องจาก1เดือนเท่ากับกี่วันคะเท่ากับ30วันใช่ไหมคะนักเรียนแสดงว่า1เดือน3วันก็จะคิดเป็นอะไรคะ30วันบวกกับอีก3วันก็ได้คำตอบคืออะไรคะคือ33วันแสดงว่าแหวนทำงานเป็นเวลาเท่าไหร่คะ33วันค่ะทีนี้ไปดูออนค่ะออนทำงานได้กี่วันคะออนทำงานเป็นเวลา4สัปดาห์5วันเราก็มาเปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นวันใช่ไหมคะ เนื่องจาก1สัปดาห์เท่ากับกี่วันคะ1สัปดาห์เท่ากับ7วัน ซึ่ง 4 สัปดาห์เราก็จะคิดเป็นอะไรคะ 4 สัปดาห์คูณ 7 วันใช่ไหมคะ ได้อะไรคะ ได้ 28 วันนั่นเองค่ะ แสดงว่า 4 สัปดาห์ 5 วัน ก็คือ 28 วันบวกกับอีก 5 วันใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 33 วันค่ะ ออนทำงานเป็นเวลากี่วันคะ 33 วันค่ะ คำตอบของเราคือ แหวนและออนทำงานเป็นเวลานานเท่ากันค่ะ ต่ออบตอบก็คือแหวนและออนทำงานเป็นเวลานานเท่ากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะทำได้ไหมคะ คราวนี้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าต่อไปค่ะ หน้า 233 และหน้า 234 จะมีอยู่กี่ข้อคะ 3 ข้อใช่ไหมคะ ให้นักเรียนทำตรวจสอบความเข้าใจทำมาส่งแควนนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 3 ค่ะ ส่วนข้างล่างค่ะ นักเรียนเปิดต่อมาค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ค่ะ เราครูจะพาเติมเลยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การเปรียบเทียบระยะ การเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยเหมือนกันและหน่วยต่างกัน มีวิธีการเปรียบเทียบแตกต่างกันอย่างไร การเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยเหมือนกัน สามารถบอกผลการเปรียบเทียบได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ แต่การเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกัน เราต้องทำยังไงคะ ต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน แล้วจึงเปรียบเทียบใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับบทเรียนที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ